Yeah. โปรดเถอะคนดีเจ้าอย่ามาทำพี่ช้ำใจ รู้ไหมมันเป็นอย่างนี้ทุกทีทุกครั้งที่หวั่นไหว ถึงพี่กระจอกแต่อย่ามาหลอกให้ฝันไกล รักเอ่ยเคยอยู่ตรงนี้แต่เจ้าคนดีอยู่แห่งไหน ทำไมเชื่อแต่เจอคนที่ใจร้ายจัง เจอแต่คนที่ทำให้เสียใจไปหลายวัน นั่งแดกเหล้าเสียตังค์ไปหลายพัน เมื่อจะเป็นกระต่ายที่ตั้งใจไม่จันก็ติ้งที่มีจอแดน โอ้ my feet แต่ว่า no go ทองอยู่ที่ on my deed ทรงเราแม่งยังแบดแต่ว่าแซดยังบ่อยเธอคงชอบเขาตีแต่ทรงเรายังถอย ฉันไม่อยากจะกลายเป็นคนไม่มีหัวใจเลยยังเชื่อว่าความรักมันสวยงามเสมอ เมื่อไม่ได้มามันก็ต้องไม่เสียไปคนที่ไม่ทำให้เสียใจฉันยังรอจะเจอ ฉันก็ธรรมดาราคาฉันไม่ได้แพง ไม่เพียงมองด้วยตาปรารถนาจะได้แค่แฟนโปรดเถอะคนดีเจ้าอย่ามาทำให้ช้ำใจ รู้ไหมมันเป็นอย่างนี้ทุกทีทุกครั้งที่หวั่นไหว ถึงพี่กระจอกแต่อย่ามาหลอกให้ฝันไกล รักเอ่ยเคยอยู่ตรงนี้แต่เจ้าคนดีอยู่แห่งไหน พี่ไม่มีสร้อยทองพี่ไม่มีแหวนเพชรไม่มีกุชชี่ belt มันก็ already dead เธอบอกใจยังว่างจริงๆแล้วกว้างกี่เมตรเนี่ยพี่กำลังเก็บตังค์ให้น้องนั่งเมอร์ซิเดสพี่ค่อนข้างจะลูกทุ่งนิดนึงน้องนาง บอกมาได้เลยแต่มีสิ่งที่ต้องการ อย่าไปพี่รอต้องคอยน้องนาน อย่ามาหลอกให้รักได้โปรดจงสงสารเขาว่าคนน่ารักมักใจร้าย น้องคงไม่เป็นแบบนั้นใช่ไหม เจอทุกคนแบบนั้นพี่คงไม่ไหวต้องเสียเงินเสียตัวเสียใจแค่ไหน ฉันก็ธรรมดาราคาไม่ได้แพง ไม่เพียงมองด้วยตาปรารถนาจะได้แค่แฟนโปรดเถอะคนดีเจ้าอย่ามาทำพี่ช้ำใจ รู้ไหมมันเป็นอย่างนี้ทุกทีทุกครั้งที่หวั่นไหว ถึงพี่กระจอกแต่อย่ามาหลอกให้ฝันไกล รักเอ่ยเคยอยู่ตรงนี้แต่เจ้าคนดีอยู่แห่งไหน